นะ เราก็จัดเท่าเดิมนะไม้มีเท่าเดิม นะขนมาหมดนะเหมือนทุกปีนะฮะ ส่วนเราท่านทั้งหลาย เดี๋ยวเราก็จะได้มีโอกาสในการ บูชา ผ่อนเบาอนุโลมปฏิโลมนะตามเหตุการณ์เดี๋ยวเชิญฮะ
อิมินา สักกาเรนะ และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้ พร้อมด้วยกายวาจาใจ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา ครับต่อไปขอเรียนเชิญอาราธนาศีลพร้อมกัน อันเต
ครับ
นะโม พุทธังสรณังคัจฉามิ